สวัสดีครับ NoK-lloUIInJllsJ ครับ วันนี้จะมาเล่น Fortnite อีกแล้ว เมื่อกี้ได้ที่สองไปครับ คลิปที่แล้ว วันนี้มาแล้วครับ จอห์นซีนาโอ้ อยู่กับจอห์นวิกครับ จอห์นเหมือนกัน ว่าไงจอห์น เอาเลยเซ็นไหม ขอบคุณครับ โอ้ มาเต้นกันดีกว่าจอห์น นายรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเนี่ยจอห์น มันยิงใส่เราอยู่พักใหญ่แล้ว มาเต้นกันดีกว่าจอห์น จอห์นเหมือนกัน อย่าเอาแต่เดินสิจอห์น เดินต้องเดินแบบนี้ ฉันชักรำคาญผู้หญิงคนนี้จอห์น ทำไงกับมันดีจอห์น มันยิงอยู่ได้ น่ารำคาญจริงๆ จอห์น ทำอะไรสักอย่างที่จอห์น เอาลายเซ็นไหมจ๊ะ จอห์นซีน่ามาแล้วจ้า มาแจกลายเซ็นนะครับวันนี้ มาเต้นกันดีกว่าจอห์น วู้ฮู้ เย้ วันนี้จอห์นซีน่ามา Fortnite จะมาแจกลายเซ็นแฟนๆครับ ก่อนอื่นจอห์นซีน่าต้องล่อนลงที่เดิม ที่ประจำ โอ้โหแล้วโคตรไกลเลยอ่ะ โอ้ จอห์นกูฟาร์มสูง มันไกลเหลือเกิน โอ้โห โคตรไกลเลยเฮีย ร่อนพักใหญ่อะ เพิ่งมาวันนี้ครับ skin จอห์นซีน่าตื้อตื้อตื้อ วันนี้ ประเดิมประเดิม skin ใหม่ เอาที่หนึ่งให้ได้วันนี้ เมื่อกี้น่าจะเอาลายใส่เสื้อเท่กว่า โอ้โหเหี้ยไกลยังไง โอ้จอยเหี้ย จอนเอ้ย เวเดอร์ลงด้วย จอนกลัวที่ไหน จอห์นซีน่าไม่ได้มายิงใคร จะมาแจกลายเซ็น นี่เป็นครั้งแรก ที่มา ในเกม Fortnite จอห์นซีน่า โอ้โหเหี้ย กูจะได้ลงไหมเนี่ย จะถึงแล้ว สามร้อย เอ็กซ์ พี โอ้กว่าจะถึง ในที่สุดจอห์นซีนาก็ล่อนลงหนึ่งพื้นแล้ว ก่อนอื่นต้องทักทายแฟนๆก่อน กระโดดไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นดิ ว่าไงแฟนๆจอห์นซีนาตื้อตื้อ ไม่ไม่มีใครเลย เก็บปืนก่อนครับ อันดับแรกเลย โอ้ซองม่วง ถึงจอห์นซีนาจะมาแจกลายเซ็นก็ต้องมีอะไรป้องกันตัวหน่อย ดื่มชิวสองขวด ให้มาสามขวดแต่ดื่มได้แค่สอง เพื่ออะไร โอ้อันนี้ได้ปืน เอส เอ็น จี ทุบหินลงไปเผื่อจะโดนแฟนๆ จอห์นซีนามาแล้วใครอยากได้ลายเซ็นบอก โอ้โหกระสุนเพียบ หีบ ไม่มีอะไรเก็บกระสุน โอ้ชิวขวดใหญ่ ดื่มก่อน ขณะดื่มทิ้งชิวขวดเล็กไปด้วย จะได้ไม่เสียเวลา จอห์นซีนาทักทายแฟนๆคนแรกครับ โอ้ แฟนคนแรกที่เราต้องไปแจกลายเซ็น เขาอยู่ที่ไหน โอ้ยโดนไฟ วาร์ป ไปปั๊มที่ฟ้าเฮ้ยตรงนั้นมีหีบ จอห์นซีนาต้องลงไปเก็บก่อน โอ้ปืนพลุอะไรจะดีอย่างนี้รอบนี้ได้ของดีๆ จอห์นซีนาเจ็บตูดขับรถลงไปดีฟ้า ปัง เช็คเช็คต้องมีคนไหม วิ วิ ไม่มีใคร โอ้ทอง โอ้ทอง รอบนี้ทองเยอะ เปิดหีบ เอ็น จี ฟ้าไม่เอาเรามีม่วงแล้ว เร็วๆทำเวลาหน่อย เราจะต้องไปแจกลายเซ็น วันนี้ต้องแจกให้ได้สิบคน มีกระสุน จอห์นซีน่าเก็บไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นไม่ได้คิดจะมาฆ่าใคร ไป ไปหา แฟน แฟนคลับแฟนคลับคนแรกกันดีกว่า อยู่ที่ไหน อ้าวเจอแฟนคลับแล้ว เดี๋ยวมานี่ก่อนอย่าหนี หนีทำเหี้ยอะไรยิงให้สัตว์กูจะมาแจกลายเซ็น หนีทำไม อืม โอ้อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรา เดี๋ยว โอ้ปืนพลุอีกแล้ว เอาสลิงก่อน มันอยู่ไหนวะ ไม่ได้ดูด้วยตัวอะไร อ๋อตัวผู้หญิงเหรอ โอ้ ทำไมจอห์นซีน่าถึงหาแฟนคลับคนนี้ไม่เจอเขาไปไหน เขาน่าจะอยู่ในวงเหลืองแต่มันก็ไม่มี ลองเช็คซิอยู่ตรงดาวไอเดอร์เหรอ ไม่มีว่ะ โอ้ไปนู่นแล้วนี่หว่า อีเหี้ยเอ้ย ไปชิว โอ้ รถสะเทินน้ำสะเทินบก ทุกอย่างเป็นไปได้ครับเกมนี้ มันอยู่ที่เมืองอีกแล้วจอห์นซีน่าจะต้องไปแจกลายเซ็น เอ้ อยู่ข้างล่างบนวะ หรืออยู่ตรงนู้น ตรงป้ายบาวตี้ ตรงป้ายบาวตี้ก็ไม่มีอยู่ไหนกันชนก็ไม่มีอีกไอ้เหี้ยเขาลำบาก เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ จอห์นซีน่ามาแจกลายเซ็นปัง แจกลายเซ็นไปสองคนละ ไอ้สองคนนี้ไม่เต็มใจเอาแต่เป้าหมายที่เราจะต้องไปแจกลายเซ็นนั้นเรายังหาไม่เจอ ไม่ต้องกลัวจอห์นซีน่าจอห์นซีน่ามาแจกลายเซ็นเท่านั้นไม่ได้คิดจะมายิงใคร เหมือนจะอยู่ตรงนั้นชน ไม่มี โอ้อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เองมาแจกลายเซ็นปังก็ให้หัวกระบาล ลายเซ็นจอห์นซีน่าลืมบอกไปว่ามันเป็นลูกปืนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว ไอตัววาลตี้แน่ๆ มานี่โอ้วงบีบวงบีบ ปัง เรียบร้อยครับ โอ้ย เฮ้ยมีคนยิงข้างหลังมีคนยิงข้างหลัง เอ้าเย็นหนาวเหรอ หนาวหนาวหนาวยิงไฟใส่ มาแล้วจอห์นซีนาตืดตืด ไปพอพอไปเอารถ มัวแต่เล่น เก็บของก่อน เก็บไว้ป้องกันตัวเฉยๆเดี๋ยวเติมเลือด โอ้โหทองเพียบ รีโหลดให้พร้อม เพื่อจะได้ไปแจกลายเซ็น แฟนคลับคนต่อไปได้สะดวก เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม โอ้นี่ไงบอร์ดแฟนคลับ เราไปเช็คก่อน แฟนคลับคนต่อไปคือกล้วยนี่เอง โอ้อยากกินกล้วยพอดี จอห์นซีน่ามาแล้วจ้าตืดตืด อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยหินกิ้งหินกิ้งโอ้ แฟนคลับเฮ้ย เอารถจอห์นซีน่าไปไหน ลงมา ลงมา เอ้ยปังเรียบร้อยสัตว์ โทษฐานที่ขโมยรถจอห์นซีน่าจอห์นซีน่า เติมเลือดก่อนไอ้เหี้ยเกาะไม่มีว่ะ โอ้ชิวขวดเล็ก ก็ยังดีได้ห้าสิบ เดี๋ยวจอห์นซีน่าโดบก่อน โอ้ยเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ รถทางนั้น อยู่ไหนวะ เดี๋ยววนอีกสักรอบนึง เดี๋ยวลงเช็คก่อนรีโหลดยังยังนั่นไงไอ้สัตว์ หาไม่เจอ แฟนคลับคนต่อไปคือกล้วยแช่แข็ง อยู่ไหนนอ นั่นหรือเปล่าไม่ใช่ ทำไมต้องหนีจอห์นซีน่าด้วยแค่มาแจกลายเซ็นเฉยๆ หนีทำไม นี่มันก็อยู่ในวงนะหาไม่เจอวะ เฮ้ย เดี๋ยวแวะนี่ก่อนดีกว่า เผื่อจะมีชิว ชิวมีห้าสิบเอง โอ้ เจอหีบ โอ้ แจ๋วแจ๋ว ไปเลย ปิดประตูก่อน สโลแกนมา จอห์นซีนาตื้อตื้อ โอเค เต็มแล้วทุบทิ้ง ไปหากล้วยต่อ เอ๊ะ อ๋อ รถเรานี่หว่า อืม ก็ไม่น่าจะหายากนะ ก็อยู่แถวเนี้ย หรือไม่แอบอยู่ในวง นอกวงวะ แอบในป่าหญ้าหรือเปล่า คน ไม่มี หึ สีฟ้านั่นไงไงไงไอสัตว์ เอ้าไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเลื่อย เอ๊ะ อะไรแค่มาแจกลายเซ็นเฉยๆ ทำไมต้องหนีจอห์นซีน่ากันด้วยไม่เข้าใจ ไปจ้าง เอ็ม วี ซี ดีกว่า จ้าง เอ็ม วี ซี ก่อน จอห์นซีน่าคนเดียวท่าทางจะไม่ไหวแล้ว วงเริ่มเล็กลง สถานการณ์เริ่มตึงเครียด เอ้ยเอ้ย โอ้ แฟนคลับอีกแล้ว หนีจอห์นซีน่าอีกแล้ว หนีทำไม แจกลายเซ็น ปัง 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 โอ้ ยังอยากได้ลายเซ็นอีกใช่ไหม อย่างนี้สิ ปังให้ โอ้ กล้วยตายหาแล้ว กล้วยตายแล้วเฮีย หลบหลบ เดี๋ยวตรงนั้นมีบาร์ตี้อันนึง เฮ้ย รถใครวะ อ๋อ รถเรานี่หว่าไอ้เหี้ย เร็วเร็ววงบีบแล้ว โอ้ บอดแฟนคลับ คนต่อไป ไปทางนู้นดีกว่า มีเสียงปืนอยู่แถวนั้น เช็คเกาะกลางน้ำก่อนเผื่อมีแฟนคลับ ฮัลโหลมีไหมไม่มี เลี้ยวขวาชิดวงไปดีกว่า อยู่ในวงเหลืองแล้วแฟนคลับต้องอยู่ในวงเหลืองนี่แน่นอน แอบในป่าหญ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่มี ไม่เจอ เอ๊ หรือเรายังไม่ดังยังดังไม่พอ โอ้เล่นหนังฟาสใช่นะ ฟาสเก้าดูยัง อ้าวเหี้ยแฟนคลับตายห่า <laughs> อุ้ยหีฟ้าหีฟ้า เดี๋ยวเช็คก่อน เก็บระเบิดเต้นมาก่อน ไอ้เหี้ยจะจัดระเบียบ เอาดีๆ ในเมื่อลายเซ็น ไม่มีใครเอาเราก็จะเต้น เราก็มาเต้นกันดีกว่า ไม่มีใครเงียบ ลงนี้ลง ค่อยๆลงเฮ้ย กูลืมหีฟ้าว่ะไอ้เหี้ยทำไมอ่ะ เปิดมาเต็มที่กับสไนทองแหละกูดูดูแล้ว จอห์นซีนา เหลือตั้งห้าตัว ถ่ายขอบไว้ มันต้องมาจบริมน้ำแน่เลยนั่นไงยิงอยู่นั่นไง จอห์นซีนามาแล้วจ้ามาจากลายเซ็น เอ็ม วี ซี นี่หว่า อ๋อมีคนด้วยมี เอ็น พี ซี ด้วย โอ้ รถน้ำมันหมดโดนยิงรถอีกใครยิงวะ ปัง ปังปังเรียบร้อยโอ้ยร้อนร้อนร้อนลบ ไปนู่นไปนู่น โดนปืนพลุเข้าไป ถึงกับหนังไหม้เลยล่ะ รีโหลดให้พร้อม เช็คก่อนเช็ค ปึ้งอ๋อนั่นไงเจอแล้ว สร้างบ้านเหรอ บ้านไหม้แล้ว ปัง ไหนวะปัง ปัง ปังเรียบร้อย โอ้ มีคนยิงคนยิง ไอสัตว์ไอตัวที่ยิงรถเมื่อกี้แหละ อ้อนั่นไงอยู่นั่น โอ้ยระเบิดเต้นโอ้ยเต้นซะ ยิง ยิงโอ้อ้าวห่วยเอ้ย ได้ที่สอง